สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการเอ่อยิปซีโอสิริกรค่ะ
ก็รายการยิปซีโอสิริกรนี้ก็มาแล้วเหมือนเดิมนะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอนะมาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมครับ กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ เก้าพันเก้าร้อย สวัสดีครับอ่าเข้ามาแล้วก็กดแชร์ออกไปนะครับนะเมื่อกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับให้มีผู้แชร์ นะแล้วมีลูกศรขึ้นนะครับนะ
มาเร็วมากเลย
แชร์ อืม สวัสดีครับช่วยกดแชร์ออกไปด้วยนะครับนะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะครับ
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม กดไลค์กดติดตามเพจไว้นะคะ
อืม
จะได้ไม่พลาดการรับชมนะคะ
อืม
กดติดตามไลฟ์สดไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการถามของเรานะคะ อยู่แค่สิบนาทีเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์ออนไลน์ปุ๊บ เข้ามาแล้วปุ๊บ เข้ามาแล้วรีบถามเลยนะคะ จะต้องมีคำถามเตรียมไว้แล้วหนึ่งข้อนะคะ
ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามไม่ต้องมีเอ๊ะไม่ต้องมีอะนะถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับเอาถามมาตรงๆเลยครับนะเขาจะคบกับหนูไหมแค่นั้นแหละอืมนะ เขาจะคบกับหนูไหมถ้าหนูคุยบอกเขาบอกรักเขาแล้วอะไรเงี้ยเออนะถามไปอย่างนั้นเลยนะไม่ใช่แบบ
เอาข้อเดียว
อืม
ข้อเดียวเฉพาะเจาะจง การงาน
เออ
การเงิน ความรัก โชคลาภ
อืม
สุขภาพ การเดินทาง การศึกษา อย่าถามแชร์แล้วโอ้การงาน
อืม
แชร์แล้วโอ้การเงิน อย่าถามแบบนี้นะคะ
อืม
ถ้าถามแชร์แล้วโอ้ความรัก ความรักสั้นๆสองพยางค์ขอสถานะด้วย โสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะ เข้าใจไหม
อืม
อยากกินช็อกโกแลตจังเลยอ่ะ
จะกินอะไรช็อกโกแลตอะไรอาจารย์โอ
กินไม่ได้เหรอ ต้องคุมอาหารบ้าง กินฝรั่งมาแล้ว
อืม มาครับกดแชร์ออกไป
อยากกินช็อกโกแลตไอเนี่ย บอกไปจะเป็นลิขสิทธิ์เปล่าวะ
ไม่ได้อย่าไปอย่าไปกินเลยเอาไว้ก่อน อยากกินอะไรเดี๋ยวค่อยไปซื้อหลังรายการเสร็จ
ไปข้างนอกด้วยกันไหม
ไปทำไมอ่ะ
อ้าวก็ไปซื้อข้าวไงอ๋อไม่ต้องก็ได้ค่ะไม่ต้องออกไปซื้อก็ได้ค่ะ
ก็ไป มีปลาอยู่แล้ว เดี๋ยวอาจารย์เขาออกไปก็มีขนมไง
อืม
เดี๋ยวอาจารย์โอก็โอก็ฝากซื้อขนมไปเลยไง ดีไหม
มันเค็มนะที่ไอเนี่ยมันฝรั่งที่โอ้ให้ท็อปซื้อประจำอ่ะ
เอองั้นไม่ต้องกินงั้นเลิกกินไป
มันเค็ม กำลังคิดอยู่เป็นห่วงว่าเอ๊ะกินเค็มขนาดนี้ทุกวันมันจะดีเหรออะไรเงี้ย เพราะขนมห่อห่ออ่ะมันมีโซเดียมเยอะเหมือนพวกมันไอเนี่ยมาม่า โซเดียมเยอะ
อืม
เขาเลยบอกให้ให้ แบบ อืม หมดแล้วเหรอ หายหมดแล้วเหรอ
อืม
แชร์ไปหมดแล้วเหรอ
อืม แชร์ไปแล้วไงอ่ะมีมาทั้งหมดสามสี่สี่คนนะสามคนนะ
สวัสดีค่ะแชร์แล้วค่ะอ่ะ
ว่ามา
แตงค่ะการเงินจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
การเงิน
แตงการเงินจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
การเงินจะดีขึ้นกว่าเดิมไหม ยังไม่ดีครับเอาว่าตรงๆนะ
โอ้อุปสรรคเครียดเลยนะเนี่ย หนูยี่สิบสองจะมีลูกกับแฟนคนปัจจุบันไหมคะ
ไม่ดูครับคำถามนี้
เรื่องมีลูกเราไม่ดูนะคะ อ่ะดูเรื่องอื่นนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาให้ครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ เนาะ โอ้วันนี้มันร้อนเนาะ ไม่เหมือนสองวันที่แล้วเลยอะ กำลังหนาวหนาวอยู่แบบสบายๆเลย ร้อนอีกแล้ว นี่ขนาดอยู่ทั้งห้องแอร์ทั้งพัดลมเลยอะ พอโอ้ออกไปข้างนอกนี่เสร็จแล้วเนี่ย แบบเหงื่อเป็นอาบน้ำอะ อ่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์คุณนุ่นถามใหม่ได้นะคะคุณนุ่นยังไม่ได้แชร์เลยนี่ เออ คุณนุ่นยังไม่ได้แชร์เลยเป็นรูปมือนะคะ กดไลค์กดแชร์สาธารณะนะคะออกไปเพียงคนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าพัน
แชร์
นะก็ ถ้าใครแบบต้องการตั้งชื่อเอาตรงนะถ้าต้องการตั้งชื่อเนี่ยในศาสตร์จำเพาะควรดูในวิชาคัมภีร์มหาสัตตเลข ในการตั้งชื่อโดยตรงนะเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะถามอะไรเนี่ยที่เกี่ยวกับคนรักหรืออะไรเงี้ยบางคนมาถามผมนะเกี่ยวกับไอ้เนี่ยอะไรนะเกี่ยวกับเอ่อตรวจว่าโดนของไหมอะไรเงี้ยนะผมก็จะใช้ไพ่ชุดนี้ในการดูนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกไว้อย่างหนึ่งใครที่ต้องการดูแบบเกี่ยวกับพวกโดนของโดนคุณเนี่ยชุดนี้เราขายด้วยนะครับ
ชุดนี้ขายนะคะ
อืม
พร้อมถุงผ้าใส่ไพ่
อืม
กำมะหยี่อย่างดี พร้อมอันนี้ค่ะกล่องหนึ่งข้างในนี้จะมีหนังสือไว้สำหรับเรียนนะคะว่าไพ่ใบนี้จะแปลว่ามีความหมายว่าอะไร หรือยังไงนะคะอะไรอะไรมันขึ้นมา
อืม อืม
เออเนี่ยนะคะชุดนี้นะคะ ถามราคาได้หลังไมค์นะคะ สนใจทักได้ค่ะ เออทำไมวันนี้มันเงียบๆนะ
อืม
นี่วันอะไร อังคาร
วันนี้อังคาร
อืม
ผู้คนไม่ค่อยมีเวลากันช่วงนี้ ก็เข้ามากันได้นะครับดูที่คำว่าสดถ้ายังมีคำว่าสดอยู่เรายังตอบให้ได้แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราตอบให้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผมจะตอบได้แค่ตอนที่มีคำว่าสดถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วมันตอบไม่ได้คุณก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะนะ เออบางคนเนี่ย
มีคำว่าสดให้รีบถามนะคะ
อืม
เพราะว่ารายการสดเท่านั้นที่จะตอบได้
อืม
ถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงขึ้นแสดงว่ารายการเป็นเทปย้อนหลังนะคะถามไม่ได้แล้วนะคะ
อืมนะเพราะ
มีคำว่าสดสีแดงรีบถามนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะพิมพ์ถามต้องรีบพิมพ์ถามตอนที่มีคำว่าสดนะ อืม
อืม
มาครับนะเข้ามากันได้ครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นนะ เออนะเดี๋ยวพอพ้นเวลานี้ไปแล้วผมดูให้ไม่ได้แล้วนะครับถ้าออกแล้วดูให้ไม่ได้นะครับจะดูได้ก็ตอนที่มีคำว่าสดอยู่เพราะฉะนั้นจะพิมพ์อะไรก็ต้องพิมพ์ตอนนี้อย่างเดียวครับนะอืม
ความรักนะคะสร้างเธออ่ะนกนะมีผู้แชร์นะคะ
อืม
นกแฟนยังรู้สึกรักเราเหมือนเดิมไหมคะจะได้ติดต่อกันอีกไหมอันนี้สองคำถามค่ะไล่ไปถามใหม่นะคะ
คือ
ถามนกถามใหม่นะเอาข้อเดียวนะคะไม่รู้อยากรู้คำถามไหนมากกว่ากันอ่ะเอาอยากอยากรู้คำถามไหนถามมานะคะแชร์แล้วยามิธุรกิจอาหารทะเลแห้งที่กำลังจะเริ่มทำตอนนี้จะพอไปได้ไหมคะ
มันเหมือนกับว่าตอนนี้มันมีการแข่งขันแข่งแย่งกันมากนะเพราะฉะนั้นอ่ะเอ่อต้องระวังระวังเรื่องไอ้นี่ขโมยความคิดกันนะถามว่าไปได้ไหม ให้ระวังนะครับนะคือระวัง
เราระวังถูกโกงด้วย
เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์เหลี่ยม
เออ
คือเราเรายังใหม่อ่ะนะ
ระวังถูกโกงด้วยนิดนึง
อืม
แต่มันไม่น่ากลัวขนาดนั้นหรอกนะถ้าเรารู้แล้วนะคะ อืม
อืมอ่ะมา
นก แฟนยังรู้สึกรักเราเหมือนเดิมไหมคะ
เขาเป็นไพ่เนี่ยครับเขาเขาไม่ได้แบบมีความรู้สึกอะไรกับเราแล้วเขามันเหมือน
เขาเขาแบบว่าไม่ได้จริงจังอะค่ะ
เขาไปแล้วอ่ะนะอืม
แฟนยังรู้สึกรักเราเหมือนเดิมไหมคะจะได้ติดต่อกันอีกไหมเป็นแฟนยังไงอะ
เขาไปแล้วเขาพูดตรงๆเขาเขาเลิกกันไปนานแล้ว
เออเขาบอกเขาเป็นแฟนกัน
ก็เป็นแฟนโดยในความรู้สึกเดิมๆอะแต่ว่าในในการกระทำจริงมันเหมือนกับว่าเขาไม่ได้อยู่ตั้งนานแล้วแหละเอาว่าจริงนะในความรู้สึก
ก็ มีแฟนยังไงมาถามว่าจะได้ติดต่อกันอีกไหม
อืม
มีแฟนยังไงถามว่ารักเราเหมือนเดิมไหมแสดงว่าเขาไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมเออไม่ได้อยู่แล้วอืม
อืมไม่ได้อยู่มานานแล้วในความรู้สึกอะเออ ไม่ได้อยู่ ถ้าไม่ได้อยู่นี่เราไม่รู้นะสภาพของเขาเป็นยังไงไง อืม
อาจจะเป็นแฟนเก่าหรือเปล่า หรือว่าแฟนที่อยู่ไกลกัน
สุด อืม
อืม กดแชร์ออกไปคนละเก้าพัน
เก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ สิบเอ็ดนาที
เอาละเวลาก็หมดลงแล้วโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานเหมือนเดิมนะติดต่อนะครับนะดูดวงกับท่านอาจารย์โอแบบเป็นส่วนตัว
และอาจารย์ท็อปด้วยนะ
นะ
ดูด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
ได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ อาจารย์โอมมีใครถามอะไรไหม
ไนท์แฟนเก่าที่พึ่งกัน
อืม
จะกลับมารักกันไหมครับ
พึ่งอะไรอ่ะ
นะพึ่งกันค่ะจริงๆ เนี่ย แฟนเก่าที่พึ่งกันสามารถเอ้ยเดี๋ยวเอามาแฟนเก่าที่พึ่งกันจะกลับมารักกันไหมครับ
เอาเป็นว่าแฟนเก่ามีโอกาสที่จะกลับมารักกันไหมเอาแค่นี้นะมีโอกาสที่จะติดต่อกัน
กลับมากลับมาได้
นะ กันได้สามวันนี้เท่านั้นนะครับเอาละ เวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธาน ก็มาเป็นประธานกันไปแล้วไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ